สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Party Hard เกมที่เราจะรับบทเป็น ฆาตกรครับ ซึ่ง หน้าที่ของเราก็มี คือต้องฆ่าทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้ให้หมดครับ ซึ่ง map มันจะสุ่มออกมาให้เราครับ map มันก็ทรงนี้นะครับ ทุกรอบอะแต่มันจะสุ่มของในห้องครับ มันจะเรียงไม่เหมือนกันในแต่ละรอบ ซึ่งเราก็มีหน้าที่ของเราคือ ฆ่าทุกคนให้หมดครับ แล้วเราก็ชนะ ฆ่าโดยไม่ให้โดนจับได้ พอกด control ครับ มันจะมีไอ้ถ้าเป็นรูปแบบเป้าเล็งอะเราจะไปกดใช้มันได้ครับ อย่างอันนี้ เหมือนระเบิดเวลา <laughs> ติดอะไรวะ คนเดินผ่านก็ไม่บึ้มด้วยเหรอ ไม่มีใครตายด้วย เฟลจัดเลย เอาละครับ อยู่ไหนวะ ตัวผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาตัวเองไม่เจอครับ ดึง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  โอ้โห ตายกันเต็มเลย ตกแก๊สตกแก๊ส ติดอะไรวะ ฆ่าให้หมดครับ ฆ่าให้หมด ผมอยู่ไหนวะ โอ้หาตัวเองไม่ค่อยเจอ <laughs> แบบว่าเดินไปหาตัวเองไม่ค่อยเจอครับ อยู่ในท่ามกลางฝูงชน ต้องฆ่าโดยไม่ให้ใครรู้ครับ อุ้ย ทำงี้ได้ด้วย เราก็นึกว่าจะแบบ ตีต้นไม้เล่นๆครับ ไม่คิดว่ามันจะโค่นมาจริงๆฮะ เห็นถังน้ำมันในห้องนั้นครับ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ เห็นปืนด้วย ปืนกดได้ ยิงปืนเล่นดีกว่า แป๊บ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  ปืนเอา จุด ไฟเดียวครับ ไม่มีคนนะ ถ้าจะยิงปืนมันต้องมีคนอยู่หรือเปล่า เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆผมไม่เกี่ยว <laughs> รถดับเพลิงมาครับ โอ้นักดับเพลิงมา3 คน 3 คนเองเหรอ เอ้าไอ้นั่นเดินเข้าไปตายโอ้ไม่ใช่ ตัดต้นไม้ ฆ่ายกครัวเลย อยากฆ่าตำรวจอะ กลัวมันสวนกลับอะ ไม่รู้มันสวนกลับได้เปล่านะ แต่ไม่อยากลอง <laughs> ตำรวจยังไงอุ้ย รถพยาบาลมาด้วย โอ้โห เกมนี้นี่มีครบเลยนะ ตำรวจพยาบาล นักดับเพลิง สุดยอด เฮ้ย มันทำอะไรกันในห้องน้ำนะครับ โอ้โห นั่นห้องน้ำข้างบนนะครับ ทำอะไรกันนะ โห เข้าไปจ้าเอ๋มาเดี๋ยวจ้าเอ๋ ไม่รู้เรื่องอีก ฆ่าไอ้นี่ ฆ่าเสร็จวิ่งหนี ปึ๊บลงมา เฮ้ย รถตำรวจชนตายไหมเนี่ย วางฆ่า อ้าว ตายปะวะ แบกครับ คนเมา ต้องแบกคนเมา ห้ามเมาครับ มาปาร์ตี้ห้ามเมา กินได้ห้ามเมาครับ ไม่งั้นจะตายโดยไม่รู้ตัว โอ้ย พวกนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ อึดจังวะ โอ้โห อึดมากอะ นานแล้วในห้องน้ำ โอ้โห อยากฆ่าดีเจ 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 ไม่มีอุปกรณ์ให้ฆ่าเลย สวัสดีครับคุณตำรวจ เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาบ่อยจังครับ อ๋อ เนี่ยผมฆ่าคนเนี้ย คนเยอะอย่างนี้เนี่ย คือปาร์ตี้ยังไม่เลิกอะครับ โอ้โห โอ้ กระตุกกระตุกกระตุก คือปาร์ตี้ยังไม่เลิกครับ มันจัดต่อ โอ้โห ดูศพเต็มงานแล้วยังจัดต่ออีกนะ แหม อ้าว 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 ผมรู้สึกมันกระตุกนะ คายนี่ดีกว่า เฮ้ย คายนี่ก่อน เอาไปไหนแล้วยัง โอ้ ไปไหนไปไหนไอ้เสื้อม่วงเสื้อม่วง โอ้ อดฆ่า แทงแม่งเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ไม่ใช่ผมนะ มันเห็น ไอ้นั่นเห็น ไม่รู้แจ้งตำรวจหรือเปล่า จะแจ้งตำรวจไหม อ๋อ สรุปไม่ได้แจ้งครับ ถ้าแจ้งเราจะมีรูปแบบรูปกุญแจมืออยู่บนหัวเราครับ ไอห้องน้ำ ไอห้องน้ำมึง มึง ตาย ฆ่าใครต่อ พอดรักกันอีกแล้ว สวีทกันอยู่ ออกไปมึงอะ เอ้ย อ้าว แทงไม่โดนครับ เฟล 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 คิดอะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้า ประตูไม่ปิดวะ ประตูไม่ปิดแล้วจะฆ่าไงแล้ว โอ้โห คนเห็นศพแบบเรื่อยๆครับ คนเห็นศพเรื่อยๆอะ <laughs> เราก็ไม่ได้ฆ่าโหดอะไรนี่หว่า เต้น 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 กดคิว แดนครับ แดน พอแดนแล้วไอ้คนอื่นมันจะรำคาญเรานะ มันก็จะเดินออกมา แสดงว่าเราเต้นแบบ ดีจนมันต้องอายครับ ดีจนคนอื่นอายต้องออกหนีไปเต้นอ่ะ อันนี้คิดแง่บวกนะ ถ้าคิดแบบแง่ลบก็ โอ้กูเต้นแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ มึงต้องหนีเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้มันเลือดอะไรวะ ฆ่าครับ ฆ่า เอ้ย ไม่นะ ไม่ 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 ผมไม่ได้ฆ่านะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อยู่นี่แหละ มีกับดัก ไม่นะ โอ้ย ตำรวจมาแบบเกือบเหยียบผมเลย ผมไม่ได้ทำอะไรนะคุณตำรวจ ผมเป็นพลเมืองดี ผมแค่เดินผ่านมา ผมไม่กล้าฆ่าใครหรอก โอ้โห ผมเห็นเลือดผมก็เป็นลมแล้ว เอาติด ติด ติด ไป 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 ใครจะกล้าฆ่าคนครับคุณตำรวจ เห็นเลือดผมก็เป็นลมแล้ว อะไรอะ ขอ อ๋อ ถ้ามีตู้โทรศัพท์เราสามารถโทรเรียกคนอื่นได้ ตู้โทรศัพท์ด่านนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี ด่านนี้ไม่มีตู้โทรศัพท์ เฮ้ย แล้วโทรศัพท์ที่มันใช้โทรเรียกตำรวจกันนะครับ น่า มันใช้ได้ไหมเนี่ย อู้ ตำรวจแม่งซิ่ง โอ้ยติดไหนวะ โทรศัพท์นี้ใช้ได้ไหม เอ้าใช้กดได้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้มันดังตืดตืดตืด ใครมาครับ ใครมาครับ ทหารมา ลางไม่ดี ลางไม่ดี ทหารมาทำไม ตามมาทำไม อีเวน มันก็ตามเราทำไมเนี่ยคนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย นี่แน่ กับดักกับดัก นี่นั่นหันหลัง วิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่ง อ๋ออันนี้อยากเล่น LOL ครับโชว์กันมา LOL เกี่ยวไหมเนี่ย โอ้ หันหลังกันอยู่หันหลังกันอยู่หันหลังกันอยู่ หลังอยู่วิ่ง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  กดได้ทีเดียวฮะนึกว่าใครจะมาใครก็ไม่รู้มา มีอะไรจะให้ผมไหม เสื้อดำ ไอ้เสื้อดำฆ่าครับไอ้เสื้อดำฆ่าเมื่อกี้มายิงทั้งศพหรือผมเห็น เฮ้ยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวช่วงนี้ฆ่าคนยากอยู่ ออกไปพอดีเฮ้ยชมพู ชมพู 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 แบกมันดิต้องแบกไม่ได้เหรอถ้ามันนั่งโซฟาเราแบกไม่ได้ครับคนเมา ผมอยากฆ่าดีเจอะ ตุปิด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  ไอ้นั่นเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมฆ่าแม่งเลยอ่ะนี่เอ้ามาดูเขาซ้ำกันดีกว่า ตุบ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 โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ไอ้นั่นเดินผ่านศพไม่มีใครเห็นเลยโอ้ เอาซ้ำกันเพิ่งเห็นศพอ้าว เฮ้ยด่านนี้มีโทรศัพท์สองที่นี่หว่า อ้าวอ้าวอ้าวตำรวจ ขี่รถชนฆาตกรตายเลยอ้าวไม่ตายเว้ย นึกว่าตาย คุณตำรวจนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้เสื้อแดงไงว่าเกงดำเสื้อแดงมันฆาตกรผมเห็นเมื่อกี้ ผมนี่คอยช่วยคนอื่นไม่ให้โดนฆ่าอยู่เนี่ย ผมเป็นพลเมืองดีครับ มึงติดเลยไอ้นี่ฆ่าจะฆ่าไอ้นี่ อื้อฮือฮือ อุ้ยไอ้นั่นหลับอยู่ข้างๆหนึ่งคนสองคน double kill ฆ่าไอ้นี่ดีกว่า มีใครเห็นเราไหมว่าถ้าฆ่ามัน ไม่รู้ มันต้องโทรศัพท์ตรงนี้โทรศัพท์ตรงนี้ คนเห็นเยอะแน่เลย ตึ้งตื้อตึ้งจะหมดแล้วเว้ย เงินเก็บได้ไหมครับ อยากได้เงิน ปืนเนี่ย เอากดแล้วยิงเลยเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้ วิ่งก่อน ตอนนี้นะครับ คุณผู้ชม มีคนในงาน เอ้ย มีผู้รอดชีวิตทั้งหมด 6 คนครับ เราจะทำการเต้นไล่พวกนี้ให้ไป ห้องอื่นครับ เต้นไล่ครับ เต้น เต้น ไปที่อื่น ไปที่อื่น นี่มันเวทีของฉัน เวทีของผม อ้าว ไอ้นั่น ไปเมาหลับ เฮ้ย มันไม่เดินไปวะ แล้วผมจะฆ่าไงนะ อ้าว เฮ้ย โอ้ โทษครับ โอ้ นักเลงนี่หว่า สงสัยไปเหยียบเท้าเขาครับ โอ้ แม่งอยู่ดีมันเตะผมล้มเลยอะ โหดเกิน โหดชิบเป่งเลย อีเสื้อชมพูรูปหัวใจนะโหดจังเมื่อกี้ มันฆ่าผม ไม่ยอม ไม่ยอม ฆ่ามันก่อน ฆ่ามัน เสื้อชมพู เสื้อชมพู เจอ เมื่อกี้เตะกูสลบ ขึ้นบน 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 ฆ่าไอ้คนหลับก่อน ดีเจคงไม่ ดีเจดูท่ามันจะไม่ขยับไปไหนครับ เคลียร์ ด่านที่1สำเร็จไปด้วยดีครับ โอ้ มันสนุกเลยเนี่ย ฆ่าทุกคนให้ตายหมดแล้วออกมาเต้นในงานคนเดียว Escape 0 คืออะไรวะ Q Combo 88 มันใช้คอมโบหรือไงวะ ด่านต่อไปครับ จะทันไหมเนี่ยวันนี้ 2 ด่าน
You arrived at the scene after the assailant had fled, correct?
ไม่ดู ครับ ไอ้ มันเปลี่ยนตัวไม่ได้ ผมอยากเปลี่ยนตัวนะ อยากเปลี่ยนตัวละครนะครับ แต่มันไม่ให้เราเปลี่ยนอ่ะ มันให้เราเล่นตัวนี้เลย งานนี้ต้องเป็น ปาร์ตี้เพื่อชีวิตแน่ครับ เชื่อผม มีคาราบาวมา2คนเลย คาราบาว คาราบาวแดง เฮ้ย นี่เด็กเสิร์ฟ เอาไม่ลงไปวะ ใช้ไงอ่ะ อ๋อ คือรถเหรอ เล็งเล็งเล็ง บึ้น โอ้ เฟลชิบหาย เฟลมากครับ ฆ่าตายคนเดียวไม่คุ้มเลย โอ้ แต่ใส่ยาพิษครับ ใส่ยาพิษในน้ำ เดี๋ยวต้องมีคนมากินครับ ตอนนี้เรา สำรวจ รอบๆครับ มันด่านนี้มันไม่ค่อยจะมีอะไรให้เรากดเลยนะ ปืนกดได้ไหมวะนะข้างบนกดไม่ได้ นั่นถังน้ำมัน เฮ้ยเรามาฆ่าไอ้คนข้างนอกดีกว่า เฮ้ยไอ้นี่มันเด็กเสิร์ฟไม่ใช่เหรอเด็กเสิร์ฟเมาหลับได้ไงเราเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟห้ามเมา ไก่ ศพเห็นศพเพื่อนโอ้เห็นศพเพื่อนแล้วสุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะฆ่าตำรวจครับพอตำรวจเดินผ่านในช่องด้านหลังม้าเราจะกด ให้ม้าถีบอะม้าดีดครับ มันถึงปะ ถึงด้วยเฮ้ยไอ้นี่มันหมีหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจแต่เห็นมันไม่น่าปลอดภัยครับ วางเพลิงครับวางเพลิง ผมเป็นคนดีครับผมชอบวางเพลิง เอ้าเฮ้ยตายได้ไงวะคุณยังตรงนี้ผมไม่ได้คนฆ่านี่ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเกิดอะไรขึ้น อยู่ตรงม้าครับอยู่ตรงม้า ใครจะผ่าน นักดับเพลิง ไม่มีเหยื่อฮะ อยากฆ่านักดับเพลิงอะ ทำไงดี ผมเจอตู้โทรศัพท์ตู้เฮ้ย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 ตำรวจ ผมทำอะไรผิดเนี่ยผมเปล่า ว่าผมไม่ได้ทำ โอ้โหผมไม่ได้มีพิรุธเลยนะจับผมได้ไงเนี่ย เฟลครับรอบนี้ เฮ้ยแต่ผมไม่ได้มีพิรุธเลยนี่จับผมได้ไงผิดกฎหมายปะเนี่ยหลักฐานน่ะมีเปล่า ผู้ร้ายเขาพูดกันนี้ตลอดครับ เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้แบบจะฆ่าให้แบบเนียนๆเลยครับ เมื่อกี้เราเฟลครับตรงเตาผิงอะ เราไม่ควรจะไปใช้เตาผิงก่อนครับเราควรเปิดประตูและให้รถมาชนมันให้หมดก่อน ความคิดชั่วร้าย โคตรชั่วไหนวะกดรถก่อน นี่แหละ3คนขั้นต่ำ เมื่อกี้ตายคนเดียวขาดทุนมาก เอากระทืบมันในงาน โอ้ เฮ้ยนักเลงว่ะงานเนี้ย นี่ โยนลงกองไฟครับ เราไม่ใช่นักเลงนะ โทรครับกดโทรศัพท์ นี่มันซุปตา อะไรอ่ะ ไม่ใช่ซุปตา มาเฟียเหรอ โจรเหรอ เฮ้ยมันทำอะไรวะนั่นมันระเบิดปะวะ นั่นมันระเบิดหรือเปล่า บึ้ม เกิดเป็นโกโก้คัน อึ๊บ อ้าว อ้าว ไม่ได้จะดู จะเข้ามาจุดถังน้ำมัน เอาหลบหลบออกมานี่ อ๋อ มันเป็นทางเชื่อมครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นทางเชื่อม ตรงห้องน้ำ โอ้ มันเชื่อมมันไกลมากนะ เฮ้ย เขาไปเต้นในงานเนี่ยมาเต้นกับไก่กุ๊กกุ๊กทำไมเนี่ย เต้นไล่ เต้นไล่มัน ไปเต้นในงานกันดิ มาเต้นอะไรกับไก่อะ เฮ้ยในงาน โอ้หน่วยสว่านนี่ว่ะ โอ้หน่วยสว่านบุก โอ้โห แม่งหนีมานอกงานกันหมดเลย โอ้โหหน่วยสว่านบุกครับ นักกีตาร์ผม นักดนตรี <laughs> ทำเล่นหน้าประตู เอาแล้วครับ ช่วง เฮ้ย เห็นหมี มันคือหมีใช่ไหม ไม่ใช่หมาตัวใหญ่นะ มันคือหมีเนาะ <laughs> หมาตัวใหญ่ โอ้ จะฆ่ามันไงอะเนี่ย นักดับเพลิง นี่รถใครไม่รู้พังก่อนแม่มเลย นี่ครับ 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 หยิบ เอา กดไม่ได้ นี่คน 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 อ๋อ หลบ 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 ไอเด็กเสิร์ฟฆ่าครับ น่ะ สองคนเลยเห็นเปล่า คุณตำรวจ เด็กเสิร์ฟฆ่าไอ้ข้างนอกเห็นเปล่า นั่นน่ะ นั่นน่ะ ยังยืนช็อกไม่เดินมาด้วยน่ะ นั่นน่ะ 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 เฮ้ย ห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้ฆ่า เกมนี้มันก็เหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ฆ่าเรื่อยๆ แต่ ก็ถ้าแบบดูเขาเล่นผมว่ามันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่พอเล่นเองอ่ะ ผมรู้สึกได้ถึงความยากครับ ฆ่าโดยไม่ให้คนอื่นเห็นนี่มันยากมากครับ กลัวจะโดนจับ กลัวไม่เนียน เพราะงั้นเราต้องใจเย็นครับ เดี๋ยวแบบเมื่อกี้อยู่ดีๆตำรวจมาจับเฉย เฮ้ย ผมรู้สึกเหมือนมันกระตุกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเอฟเฟกต์เกมมันก็ไม่เยอะนะ ทำไมมันกระตุกได้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น นี่ฆ่าเลย ไอเด็กเสิร์ฟอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ไอ้หลอดสีแดงบนหัวนั้นคืออะไรวะ ไปไปข้างนอกกันหัวแดง ไปดิข้างนอก เฮ้ย นี่มันอะไร แวบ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  อ๋อ เสื้อ ทำอะไรได้วะ ฆ่าแม่งเลย ปุ๊บ ไปฆ่าข้างนอกดีกว่า เหลืออีก9คนครับ สวัสดีคุณตำรวจ เจอกันอีกแล้ววันนี้ คนตายเยอะเนาะ เฮ้ย ตำรวจอย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมา กลับ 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 เดี๋ยวมันเห็น เอ้า ตำรวจวิ่งผ่านศพไม่เป็นไรเหรอ หรือคือถ้าไม่มีคนโทรแจ้งก็ไม่เป็นไร จะฆ่าใครก่อนดีเนี่ย คนนี้ คนนี้ อ้าว คนนี้ โอเคครับ ฆ่า3ศพรวด triple kill ปัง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  เหลือ3คน 3คน 1 2 3อีกคนหนึ่ง 4คนนี้เขาเรียกว่าเอาไม่ฆ่าไม่ตายอ่ะ runner เป็นนักวิ่งเลยครับปลดล็อก achievement <laughs> นักวิ่ง โอ้โห วันนี้ก็แค่2ด่านก่อนแล้วกันครับ หอมปากหอมคอ 2ด่านก่อน เล่นเกมนี้มากๆเดี๋ยวกลายเป็นโรคจิตครับ ต้องไล่ฆ่าคน ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า